สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะ วันนี้ฮะเราก็จะมาหาคำตอบกันนะว่าเราควรจะเปิด Smart Assist ในโหมด Ranking หรือเปล่านะ ควรเปิดหรือไม่เปิดนะ และก็ความโกงความโหดร้ายของ Smart Assist ถ้าคุณเล่นเป็นนะ พูดได้คำเดียวนะโคตรโกงเลยนะ โอเคฮะไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ ก็มาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยนะ เออทุกคนอาจจะรู้จัก Smart Assist ใน patch ก่อนๆฮะ แต่ว่า patch ล่าสุดนี้เขาเพิ่ม สามารถเปิดในโหมด Ranking ได้ฮะ แต่ก่อนมันเปิดไม่ได้นะ เดี๋ยวนี้มันเปิดในโหมด Ranking นะ โอ้โห ถึงกับร้องไห้กันเลยนะ ถ้าเจอคนเล่นเป็นนะนะอ่า Smart Assist คืออะไรฮะ Smart Assist ก็คือตัวช่วยนะ ตัวช่วยในเราในการเล่นนะ ในระดับหนึ่งนะ เอ่อหมายถึงว่าถ้าเราส่งบอลอะไรพวกนี้มันก็จะส่งอะไรง่ายขึ้นนะทับจริงหนึ่งสองแทงทะลุช่องอะไรง่ายขึ้นนะอ่าแต่ว่ามันก็มีผลเสียอยู่นะอ่าโอเคฮะ เดี๋ยวก็เข้ามาใน training แล้วก็จะพาไปดูถึงความแตกต่างกันนะว่ามันเป็นยังไง โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่ในหน้า training แล้ว เดี๋ยวผมต้องเข้าไปปิดเอ่อ Smart Assist ก่อน นี่ตารามนี้เลย แล้วก็มาดูเรื่องพวกลูกส่งอะไรพวกนี้นะ มันจะถึงถึงความแตกต่าง นี่ฮะ ผมก็กดส่งธรรมดาแบบนี้นะ มันจะรวดเร็วทันใจนะ อ่า มันจะไม่หน่วงนิดนึงนะ ถ้าใครเคยเล่น Smart Assist ก็จะรู้นะ อ่ะ ทีนี้ผมก็จะกลับมาเปิด Smart Assist เป็น on นะ อ่า แล้วก็จะได้ดูถึงความแตกต่าง เดี๋ยวขอเริ่มจากลูกเตะมุมก่อน ลูกเตะมุมมันก็จะไม่ช่วยนะ มันอยู่ที่การวาดนิ้วของเราเลย เดี๋ยวขอเปิดไปมั่วๆก่อนแล้วกัน ปึ๊บ อ่า โอเค เริ่มจากการ เอ่อ เล่น match up ก่อนเลยฮะ พูดตามตรงนะ ถ้าเปิด Smart Assist แล้วเล่น match up เนี่ยโคตรยากเลยนะ คุมยากเลยนะ ถ้าไปเจอพวก position game ใส่ position game พลิกไปพลิกมาเนี่ยคือว่าเรียบร้อยเลยนะ อ่า โอเค ไปดูการส่งบอลฮะ ความรู้สึกฮะหน่วงฮะ นะ ตามความรู้สึกเลยหน่วง แต่ว่าการส่งบอลมันก็แม่นยำขึ้นนี่ โดยเฉพาะลูก เอ่อ ลูกชิป ลูกอะไรพวกนี้นะ กับลูก เอ่อ พวกยิงไกลพวกนี้ แต่ว่านะ ข้อเสียคือการจบสกอร์นะ ถ้าเราแตะไม่ดีนะผมขึ้นหลอดม่วงกันมันเลยนะ เอ่อ อย่างเช่นประมาณนี้นะ ถ้าเราแตะปล่อยปึ๊บนึงเนี่ย ถือว่ายิงยังไงก็เข้านะ แต่ว่าเราเราไปกดค้างนิดนึงเนี่ยโหหลอดม่วงนะข้ามคานไปไกลเลยนะ ใน ส่วนของเกมรับนะการใช้ Match Up ก็พูดอีกทีหนึ่งแล้วกัน เล่นยากนะ อ่าพูดตามตรงนี้เลย แต่พวกเอ่อพวกทำชิ่งหนึ่งสองแทงลุยช่องพูดตามตรงง่ายขึ้นกว่าเดิมฮะ อ่าถ้ามี Smart Assist ช่วย เนี่ยสังเกตได้ เดี๋ยวจอจะหาจังหวะยิงไกลสักลูกหน่อยสิ ได้ไหม อ่าโอเค หาจังหวะยิงไกลหน่อยเอาทาร่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ จังหวะอะไรพวกนี้มันจะยิงง่ายขึ้นนะ อ่าแต่ว่าเราต้องกดแบบยังไงกด แต่ปล่อยแต่ปล่อยนะถ้าเรากดแช่นิดนึงคือเจ๊งเลยนะอ่าโอเคฮะคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะ อืมแต่ต่อไปฮะผมก็จะใช้แผนนี้ไปลงแรงแล้วก็จะเปิด เอ่อ Smart Assist ให้ดูนะว่ามัน โกงยังไงนะมีข้อเสียอย่างไร นะว่าจะทำยังไงวันนี้ก็มาด้วยแผนห้าสามสองแล้วเรามาเคาน์เตอร์โค้ชซิมเน่ซิกี้นะ ก็จะทำชิ่งหนึ่งสองตรงกลางนะก็ทำให้ดูเรื่อยๆเอ่อ สูตรชิปสูตรอะไรพวกนี้นะจะทำให้ดูนะโอเคก็ไปดูกันเลยดีกว่าโอเคฮะเริ่มเกมผมจะกดเออเป็นเกมรอบสองขีดนะ แล้วก็จะทำชิ่งตรงกลางแล้วสังเกตดูนะว่ามันจะทำชิ่งหนึ่งสองง่ายมากเลยนะถ้าเปิด Smart Assist หนึ่งสองปุ๊บ วิ่งแล้วจ่ายแล้วก็กดยิงเบาๆเรียบร้อยฮะ ก็นะ แหมเริ่มเกมมันก็ยิงได้เลยนะ เออจากอัลทาร่า แต่ว่าต้องฝึกนะเวลายิงนะบางคนไปแกไปกดแช่ไว้นะ แหมหลอดม่วงนี่ไม่รู้ไปไหนเลยนะ อ่าแต่ว่าข้อเสียฮะคือการเล่นเกมรับนะ ต้องใช้ match up ดีระดับหนึ่งถ้าไปเจอพวกสายสไตล์ position game เขาตอบบอลหน้าอะไรเนี้ยหน้าขอบเขตโทษอะไรพวกเนี้ยพูดตามตรงนะตามไม่ทันนะถ้าจะเปิด match up นะมันช้านะ อ่าโอเคนี่สังเกตดูฮะต่อบอลง่ายๆปึ๊บปึ๊บทำที่หนึ่งสอง นี่แทงมาให้เอาทาร่าไม่ได้ เตะเปิดขึ้นมาฮะผมก็จะพยายามทำเกมตรงกลางเป็นหลักนะ นี่ คามาเวนก้าปึ๊บปึ๊บ แทงลูกนี้สวยแล้วก็เรียบร้อยฮะเห็นไหมฮะ นี่ ง่ายๆฮะ เห็นยังยังฮะถึงความน่ากลัวนะถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปปิดเอ่อ Smart Assist ดูฮะแล้วแล้วก็ลองเล่นดูตามนี้นะพูดตามตรงไงมันไม่วิ่งให้แบบนี้แน่นอนนะ อ่า โอเคฮะตอนนี้ขึ้นนำแล้วสองตัวต่อศูนย์ เดี๋ยวถ้าถ้ามีโอกาสจะทำเป็นลูกชิปให้ดูนะ เอ่อลูกชิปข้ามหัวลูกเอ่อกดส่งข้ามหัว เออไม่ใช่แบบโยนบอลยาวอะไรพวกนั้นนะ ถ้ามีโอกาสนะ ถ้ามีช่องนั้นจะทำง่ายมากเลยนะถ้าเปิด Smart Assist แล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอเคบอลอยู่ที่เปเรดี้ นี่ โอนิกา นี่ฮะมันก็จะส่งบอลหนึ่งหน่วงนิดนึงนะแต่ว่าต้องฝึก อันมือสองแหม ยังทำไม่ได้ แต่เอาข้างมาอเล็กซานเดอร์อาโน เอสวย แม่ บอลอยู่ที่ โอลิงการ์ด มาร์ติเนสนี่เขาก็พยายามแทงเหมือนกันนะ พูดตามตรงฮะเล่นเกมรับยากขึ้นนะถ้าเปิด Smart Assist นะ มันจะหนืดๆหน่อย ปึ๊บปึ๊บ คามาเวนก้าดูเนส ชิปนี่ประมาณนี้ แหมไม่ใช่ลูกชิปดิลูกเปิดยาวนะอือหือเซฟได้เฉยฮะ เนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือว่าการจบสกอร์นะ มันจบยากนิดนึงนะถ้าเปิด Smart Assist นี่ลูกส่ง ชิปนี่ขอหน่อยเถอะอืมประมาณนี้แล้วกันนะ เออจะเป็นชิปก็ได้นะเปิดก็ได้นะ แต่ผมขอเรียกว่าชิปแล้วกันนะสไตล์นี้นะ แหมเมื่อกี้เกือบทำได้ด้วย มันจะเป็นลูกเปิดลูกแทงช่องอะไรก็ยังง่ายขึ้นนะ เออ โอเคฮะบอลอยู่ที่เปเรดี้ยิงลูกนี้ติดบล็อก โอเคเคลียร์ทิ้งเลย ส่งกลับมา กลับมาเวนก้าเปิดยาวลูกนี้ให้โอลินการ์ด ได้ต้องขอบอกก่อนนะแหมเอา เรื่องนะ
There will be one minute added time.
เปิด Smart Assist นะถ้าเล่นเกมแล้วเก่งๆหน่อย โอเคดักได้สวยโอเคก็ก็หมดเวลาไปนะทีมเราก็ยังนำอยู่นะสองประตูต่อศูนย์ โอเคฮะเริ่มเกม มันอยู่ที่เปเรดี้ สวยฮะ ออทาร่า กามาเวนก้า ออทาร่าฮะ ยกมาลูกนี้ให้ดาวิงดูเนสเนี่ยเกือบได้ ต้องขอบอกเลยนะถ้าเปิด Smart Assist นะลูกพวกเออ ชิปโยนยาวอะไรพวกนี้จะทำได้ดีขึ้นเลยนะเออถือว่าเอาเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนนะถ้าสายโยนยาวนะเออถ้าดูคลิปที่ผมทำนะหืมเอาเรื่องนะถ้าทำเป็นนะ เออผมก็ทำมาแล้วนะ เออไม่แพ้ก็ชนะนะร้องไห้กันแน่นอนฮะ โอเคฮะ ยกมาลูกนี้เกือบได้ สังเกตนะมันจะหน่วงๆนิดนึงนะเพราะว่ามันเราเปิดใช้ Smart Assist นะถ้าไม่เปิดใช้ Smart Assist เนี่ยไปตามสมองเลย ปึ๊บเห็นไหมนะกดแป๊บเดียวนะมันก็จะกดส่งแรงนิดนึงแล้วกดยกมาลูกนี้ ต้อง สับแล้วเรียบร้อยนี่ฮะ นี่ฮะคือความอันตรายของ Smart Assist นะ กดยกเบาๆทะลุช่องนี่เรียบร้อยนะ
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
ถ้ามีตัววิ่งให้นะ เห็นใช่ไหมถึงความน่ากลัวนะถ้าเราเล่นเป็นนะ อ่า ปึ๊บปึ๊บ อยู่ที่มาร์ติเนสโอลินกาดยิงลูกนี้เซฟได้ฮะ ไปทิ้งขึ้นมาก่อน มันอยู่ที่ดีคาไลท์ อ้าวดักได้สวย อืม โอ้ยจะโดนเอา อืม ยังติดบล็อกอยู่ พูดตามตรงฮะเล่นยากฮะ ถ้าถ้าเปิด Smart Assist แล้วเล่นเกมรับนี่ยากมากเลยนะ มันต้องค่อยๆแตะค่อยๆไปนะ
Substitution for Belgium, number eighteen.
ถ้าเราเปิดเป็น ปิด Smart Assist แล้วก็เล่น
Coming on to replace him is
Mark Up อย่างเดียวเนี่ยจะเล่นง่ายกว่านี้นะ
number nine, David Villa.
โอเค โอลิงกาจะได้เตะมุมลูกนี้ เปิดเล่นสั้นมา อืม ยังเซฟได้อยู่ มันอยู่ที่ดาวิงโดเนส แหม่ มันช้านิดนึงนะ โอเค ส่งสวย โอลิงกาดแหมติดบล็อก โอ้โอ้จะโดนหรือเปล่า โอเค ทำที่หนึ่งสองปึ๊บปึ๊บ ยกมาลูกนี้ มาแล้ว แม่สปีดช้านี่เนื้อนะวิปิยานะ ถ้าเป็นอัลทาร่านี่วิ่งไปแล้วนะ อืม แย่แล้วครับแบบนี้ โอ้ย ดักเข้าซ้ายทางขวา โอเค เรียบร้อย ดาวิดปิยายกมาเลยให้ดาวิ่งดูเนต ลองมาเล่นเกมแล้วกันต่อ แม่ อืม โอ้ย ขอตอบบอลเร็วฮะ เตะทิ้งเลย อันนี้เมื่อกี้ผมไม่ได้เตะนะ เออ Smart Assist มันเตะให้เองนะ เออ มันจะมีบางจังหวะถ้ามันจนตัวจริงก็เตะให้เลยนะ ยกมาตรงนี้ติดบล็อกอยู่ นี่ผมเตะเองฮะ
Two added minutes has been indicated.
ไปอยู่ที่ดีแคน ไลท์ครับตัวเวลาสองนาที แย่ละ โอ้ย จะโดนหรือเปล่า ยังเซฟได้อยู่นะที่บอลกูตัว แล้วก็เรียบร้อยฮะ เราก็ชนะไปได้นะสามประตูต่อศูนย์โอเคฮะ ก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับ Smart Assist นะ ถึงเห็นถึงความนะแหมเห็นถึงความพิศวงความโกงของ Smart Assist หรือยังนะ ในเรื่องพวก เอ่อ ยก เอ่อ ยกข้ามหัวอะไรพวกนี้กับดักล้ำหน้าแทงรู้ช่องนะ เออ ประมาณนี้รู้สึกว่าถ้าเปิด Smart Assist แล้วจะทำที่หนึ่งสองง่ายขึ้นกว่าเดิมนะ แต่ว่าข้อเสียอย่างที่เห็นนะ ในเรื่องเกมรับกับใช้ match up ช้าฮะ ถ้าไปเจอพวกสไตล์ position game ทำที่หนึ่งสองเร็วๆเนี่ยคือเสร็จเรียบร้อยนะ เออ แล้วก็อย่างหนึ่งนะก็การจบสกอร์นะ ต้องฝึกนะ ถ้าเปิด Smart Assist นะ จะไปแตะแหมแบบครึ่งหลอดอะไรพวกนั้นไม่ได้นะ มันไป มันตีเป็นหลอดม่วงเนี่ยไปนู่นเลยนะข้ามคานเลยนะ เออ ก็ลองไปฝึกกันดูแล้วกันนะนะ ก็เอาแล้วนะ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ